โบว์ แวนด้า แท็กทีมน้องมะลิลูกสาวคนเก่ง เต้นคัฟเวอร์เพลง LALISA ออกสเต็ปแดนซ์เท้าไฟ สะบัดเป๊ะทุกท่า ปังทั้งแม่ทั้งลูก ยกให้เป็นคู่แม่ลูกสายแดนซ์เลยก็ว่าได้สำหรับโบว์ แวนด้า กับลูกสาวคนสวยน้องมะลิ พาขวัญ ที่หลงใหลในการโยกย้ายส่ายสะโพก ไปตามจังหวะเสียงเพลงแบบสุดๆ อย่างล่าสุดแม่โบก็เผยคลิปแท็กทีมลูกสาวคนสวย โชว์สเต็ปแดนซ์เท้าไฟ สลับกันเต้นคัฟเวอร์สุดพลัง บอกเลยว่าท่วงท่าเป๊ะทุกจุด แม่โบเต้นได้แบบ strong แฝงไปด้วยความแซ่บน่ามองมากๆ ส่วนน้องมะลิก็ออกลีลาเต้นอย่างพริ้ว ปังทั้งแม่ทั้งลูกจริงๆ งานนี้ทำเอายอดกดไลค์ของคลิปนี้พุ่งกระฉูดขึ้นมาทันที พร้อมทั้งยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทั้งแม่โบและน้องมะลิต่างเต้นได้น่ารัก และออกสเต็ปได้เป๊ะจริงๆ ขอปรบมือให้รัวๆเลยล่ะค่ะ